ต้นนี้ก็เป็นต้นปกติเหมือนกันนะคะ ที่ไม่ได้มีโรคหน้ายางตายนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็พอเราเอาปุ๋ยเรามาหว่านปกติเหมือนกัน แล้วก็ใช้ชีวภาพฉีดชีวภาพตัวเร่งน้ำยางนะคะ ฉีดไปแล้วก็พอเว้นระยะไปสักประมาณ ยี่สิบ วันเนี้ยค่ะ ก็ลองมากรีดดูก็สังเกตได้ว่ายาน้ำยางจะเพิ่มขึ้นข้นขึ้นค่ะ ลองกรีดดู นะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตว่าน้ำยางจะไหล ไหลเร็วแล้วก็ข้นเปอร์เซ็นต์ยางดีขึ้น นะคะ เปลือกนี่ก็นิ่มกรีดง่ายขึ้น นี่ค่ะ เกือบเต็มถ้วยเหมือนกันนะคะ ดูจากรอย
มาคาโล ไม่เจอเลย มันมีดีกับไม่ดีมันต่างกันยังไง